ครับ
วันนี้ครับเรากำลังจะไปกันที่
หลีเป๊ะ
เฮ้ ครับผมสวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ Go Went Go ครับวันนี้ครับเรากำลังจะไปกันที่
ครับ หลีเป๊ะ
เฮ้ เราจะมาในคอนเซปต์วันธรรมดาแต่ต้องเที่ยวนะครับหลักๆมันมีข้อดีอยู่ประมาณอยู่ประมาณแบบหลายข้ออยู่เหมือนกันอย่างแรกคือคุ้มกว่าสบายกว่า
แต่ ต้องเที่ยว ครับผม ครับ
อันที่สองที่พักก็คือราคาถูก
ราคาถูก
สามก็คือไม่วุ่นวายเพราะคนน้อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
สี่
ไม่ต้องแย่งกันกิน แย่งกันใช้
ห้าอยากกินร้านไหนเนี่ยสะดวกคือแวะได้เลยไม่ต้องไปแยกกันหกก็คือจุดถ่ายรูปของเขาเป็นไง
ครับผม ครับ ครับ ก็โล่ง ไม่ต้องมีคนมาเบียดเยอะ อะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ถ่ายได้เลย
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องต่อคิว
ครับ ใช่แล้วสุดท้ายครับคือทำให้เรามีเวลาเหลือคือในหนึ่งวันเนี่ยสามารถเที่ยวได้เยอะขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ต้องไปเสียเวลาในการต่อหรือรอคิว
เต็มเต็มที่ ใช่ครับผม สุดยอด
และนี่คือสุดยอดครับวันธรรมดาต้องเที่ยวครับผม
ครับผม
นะครับผมก็วันนี้เราเลือกมากันที่หลีเป๊ะนะครับเป็นครั้งแรกอย่างรอบนี้เรามากับหลีเป๊ะเลเวอร์
อะฮะ เป๊ะ ครับผม
นะครับก็นี่เขามีแพ็กเกจลงปุ๊บมีรถบัสรับแล้วก็จากหาดใหญ่เนี่ยวิ่งมาสตูลเลย
ครับผม
นะพอถึงสตูลปุ๊บก็ขึ้นเรือ
ครับ
ขึ้นเรือข้ามไปหลีเป๊ะซึ่งหลีเป๊ะปกติตอนนี้ส่วนใหญ่เรือจะมีอยู่สองรอบด้วยกัน
ครับผมมีรอบ
มีรอบสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับ
บ่ายโมงแต่รอบ
ครับผม
สิบเอ็ดโมงครึ่งผมอยากแนะนำให้คุณมาตอนนี้เพราะมันจะแวะสองเกาะก่อนก็คือเกาะไข่กับเกาะตะลุเตา
ครับ
ครับผมตอนนี้เราเช็คอินหลีเป๊ะเลเวอร์แล้วนะครับค่าเรือนะครับไปกลับอย่างเดียวนะครับไม่รวมรถนะ
ครับ
คนละเก้าร้อยบาท
ครับ
ตรงนี้นะครับก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะฮะอย่างบางคนเนี่ยเช่ารถเลย ก็คือขับรถเองเนี่ยก็มาจอดตรงนี้ได้ฝากไว้นะครับคิดชั่วโมงละสิบบาท
ครับ
หนึ่งวัน
หนึ่งร้อย บาท
หนึ่งร้อยบาทไป นี่ครับพอเราเข้ามาถึงตรงนี้ครับมันจะมีให้เสียเป็นค่าเข้าอุทยานแห่งชาติตะลุเตาคนละสี่สิบบาทค่าธรรมเนียม ผ่านท่ายี่สิบบาทรวมเป็นหกสิบบาทแต่ว่าค่าธรรมเนียมอุทยานเนี่ยเวลาเราไปขึ้นตามเกาะต่างๆแถวหลีเป๊ะเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว ใช่จ่ายรอบเดียวนะฮะเพราะนั้นเตรียมตังค์ไว้อีกหกสิบบาทครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะเรียบร้อยขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับส่วนไอ้บัตรเมื่อกี้บัตรเข้าอุทยานสี่สิบบาทเนี่ยก็คือ
ครับ
มันจะไปได้หมดเลยอาดังตะลุเตาดำน้ำ
ครับผม
ทุกที่ทีเนี้ยเขาบอกว่าระหว่างไปดำมันใช้ได้ห้าวัน ซึ่งต้องพกไปด้วย
ใช่ อย่าทำหายเด็ดขาด
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะขอตรวจก็ได้
ใช่
นะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ตรงท่าเรือนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรออีกประมาณยี่สิบนาทีเพราะว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งเรือจะออกคือใครจะมากินกาแฟมาหาอะไรกินเนี่ยก็มีขายอยู่นะครับห้องน้ำมีส่วนช่วงนี้เนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ยอาจจะต้องระวังนะนิดนึง
ครับผม
เป็น social distancing
ครับ แล้วก็ใส่หน้ากาก อืม อย่างงี้
ใส่แมสนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากคนอื่น
ครับ ครับผม
นะครับเพราะนั้น
ครับผม
มาเที่ยวช่วงนี้นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของวันธรรมดาเลยก็คือนี่แหละคนน้อย
คนน้อยก็
เพราะนั้นมันจะรู้สึกปลอดภัยขึ้น
ใช่ครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชม ถึงแล้วนะครับที่นี่คือ
ครับผม ท่าเทียบเรือเกาะตะรุเตาครับและนี่คือเกาะตะรุเตา
ใช่ครับ คือถ้าเรามารอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยนะฮะมันจะแวะสองเกาะคือตะลุเตา
ครับ ครับ
กับเกาะไข่นะครับ
ครับ
นะก็เขาบอกว่าเกาะตะลุเตาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยใช้เป็นที่กักขังนักโทษใช่ไหม
ใช่ครับผม และ
ครับผมแล้วก็มันจะมีช่วงที่แบบขาดแคลนสงครามโลกครั้งที่สอง
ใน ครับ ก็เลยออกปล้นนะครับ
ปล้นเรือ
ปล้นเรือเขา
ที่ขับผ่านไปผ่านมาอ่ะซะอย่างนั้น
ครับผม ใช่ครับ
นะครับตอนหลังก็มีการอะไรปราบปราม
ก็ปราบปรามแล้วเขาก็ยกเลิกไป
แล้วก็กลายเป็นเกาะร้าง
เกาะเกาะล้าง แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นอุทยานทางทะเลแห่งแรกของประเทศไทย
ใช่แล้วครับแล้วก็กลายมาเป็นเกาะตะลุเตาซึ่งมีชายหาดที่สวยงามกับวิวสันครับผม
ครับ ครับ วิววิวสวยครับ
ไปดูครับ แล้วพูดพร้อมกัน ว่าวิวสัน
ตะรุเตานะครับ
ครับ
เป็นภาษามาลายู
อ่า
แปลว่าอ่าวจืด
อ่ะก็คนที่มาคนที่มาคนแรกครับก็คิดว่าแบบเฮ้ยน้ำทะเลต้องเค็ม
ก็ที่มา ใช่
ชิมปุ๊บอ้าวจืด
จืดครับ ก็เลยตั้งชื่อเป็นภาษามาลายู
ครับ เหรอ <laughs> มันจืดจริงไหมเนี่ยหรือมั่วซั่ว
จืดจริงครับเขามี
จืดจริงเหรอ
เขามีน้ำจืดอยู่บนเกาะ
อ๋อก็เลยเป็นที่มา มันบอกว่าอ่าวตะลุเตาเกาะเที่ยวเยอะนะเอ้ยจุดเที่ยวเนี่ยตรงนี้ที่ผมอยากไปเนี่ย
จุดเดียว อันนี้เป็น
แต่ว่ามันไกลมากเรามีเวลาสิบห้านาทีนะครับเพราะนั้นถ้าใครอยากมาเที่ยวต้องมาเที่ยวเองอีกรอบหนึ่งเนี่ยแต่เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะไข่ครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปหลีเป๊ะฮะไป
ใช่ ครับ ครับผม ไปครับ
ตอนนี้เขาเรียกแล้ว ถึงแล้วครับที่นี่คือเกาะไข่นะครับเป็นเกาะที่อยู่ระหว่างเกาะอาดังแล้วก็เกาะตะลุเตาเมื่อสักครู่เฮ้ยไปไหน
ลอดซุ้ม
ลอดซุ้ม
ครับผม
ตรงนี้ครับมีจุดเด่นนะจะมีซุ้มหินนะครับซุ้มหินนี้ก็บอกว่าเป็นซุ้มที่แบบรูปร่างสวยงามคนมาถ่ายรูปกันแล้วก็ถ้าเป็นคนรักนะครับ
ครับผม ใช่คู่รักนะครับมา
จูงมือกันลอดซุ้ม
แล้วรอด ครับผม
เป็นไงฮะ
ก็จะแต่งงานกัน
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
เหรอครับ
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เอ้ย
สังเกตนะครับ ที่นี่ครับได้ชื่อว่าเกาะไข่
อะไรครับ เพราะ
เพราะว่าชายหาดเนี่ยมีสีทรายสีนวลเหมือนสีไข่
จริงไหมเนี่ย
เปลือกไข่
อ่า
ครับ แล้วก็ช่วงเดือนพฤศจิกา
ครับ
จะมีเต่าทะเลชอบขึ้นมาวางไข่บนนี้
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
นี่ครับ เขาเขียนว่าซุ้มรักนิรันดร์ประตูหินโค้งตะลูเตาสตูลจุดเพิ่มพูนตำนานรักหนุ่มสาวแดนประเดิมเสริมรักให้ยืนยาวสองเราก้าวสู่ประตูรักนิรันดร์ห้ามเก็บเปลือกหอยตามชายหาดครับเพราะมันเป็นที่อยู่ของปูเสฉวน นะครับและที่นี่คือ เกาะไข่ครับ เรียบร้อยครับครั้งแรกกับเกาะหลีเป๊ะเรามาลงกันที่หาดอะไรนะบันดาหยา
ใช่ครับบรรดาหยา
บันดาหยาหรือหาดพัทยาที่นี่มีทั้งหมดสามหาดด้วยกันครับหาดซันไรส์ซันเซ็ตบันดาหยา บรรยากาศจะไม่เหมือนกันนะครับแต่วันแรกเนี่ยเราจะไปนอนที่หาดซันเซ็ตนะครับ
ครับ
ซึ่งซันเซ็ตเรานอนกันที่ The Cliff Sunset หลีเป๊ะนะฮะซึ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยฝั่งตรงข้าม
คลิป หลีเป๊ะ ใช่
ครับ
กับหาดพัทยานะฮะ ก็ตอนนี้อยู่กันเองกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค นั่นแหละครับ ก็นั่งเรือมาเมื่อกี้น่าจะประมาณสองชั่วโมงแต่เป็นเพราะว่ามันแวะเยอะ นะฮะแล้วก็เราเราจะนั่งรถไปเนี่ยแล้วก็ไปที่โรงแรมกันก่อนเลย แล้วก็ไปชิลๆกันที่โรงแรมกินข้งกินข้าวพักผ่อนถ่ายรูปสวยงามเดี๋ยวตอนเย็นเราจะเข้ามาเดินในตัวเมืองกัน
อืม ย่า
หลีเป๊ะว่าเป็นยังไง yeah very good
ครับผม
very well ฮะ
ครับ
สำหรับการมาเที่ยวในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะ ว่าใส่หน้ากากแล้วก็เวลาเราไปซื้อของจับจ่ายเนี่ยพยายาม โอนเป็นเงินสดไม่ก็คิว
สุดยอด
อาร์โค้ดไปเลย
ผมจะดีที่สุด
ดีที่สุดครับ โอ้แล้วพูดออกไปว่าวิลสั
วิวสัน
น ผมพร้อมแล้วที่จะมีความสุข นะครับในวันธรรมดาแบบนี้
ครับ
ฝั่งเนี้ยรีสอร์ทก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นหาดค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงเดี๋ยวเราเดี๋ยวตอนเราเข้าห้องเสร็จเนี่ยเช็คอินดูห้องครับเราจะลงไปถ่ายตรงหาดตรงน้ำกัน
ครับ
พร้อมปะทะครับ
พร้อมมาท้าได้เจอได้
ครับ
มาครับเรามาดูห้องกันครับว่า ห้องของเรา หน้าตาจะเป็นยังไงและ นี่
เฮ้ยสวยอ่ะอ๋อมีทะลุ
ถ่ายรูปเสร็จเฮ้ยคุณ และตะโกนพร้อมกันว่า
วิวสัน
ห้องนี้นะครับพูลวิลล่าโอเชียนวิวนะครับ
ครับผม
ราคานะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคืนครับ
ครับ
อืม
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม
เป็นเกียรติเป็นสีฮะแก่วงตระกูลแต่นี่เป็นราคาห้องที่แพงสุดนะครับสำหรับห้องสองคน
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆห้องราคาถูกสุดของที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อย บาท
ก็ถูกกว่านะแต่ว่าเรามาทั้งทีครับเรา วิวสันเลย นี่คุณ
นี่
คืนนี้แหละเราต้องอาบน้ำดูวิวพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันคุณตี
เฮ้ย
นี่
นี่
ส่วนนี้เป็นสระน้ำครับ มองไปเห็นวิวแล้วก็อยากให้ดูห้องน้ำนิดนึงดีกว่านี่ครับห้องน้ำเป็นเอ่อ double นะครับก็คืออาบพร้อมกันได้นะแปรงฟงแปรงฟันเสร็จ
ครับ
โอ
อุปกรณ์ให้มีครบนะครับ
้
แล้วก็มาตรงส่วนห้องอาบน้ำจริงๆเนี่ยก็นี่ deck ด้วยไม้นะฮะ conditioner แชมพู shower gel คือมีให้ครบอยู่แล้วนะครับ หอมด้วย
แนวคลาสสิกคลาสสิก
ครับ
ตรงเตียงเราก็จะเห็นเป็นเด็กนะฮะเด็กคนนี้ เด็กคนนี้เนี่ยนั่ง
อ๋อกำลังได้ถ่ายรูปอยู่
นั่งนั่งเมาส์
นั่งนั่งเมาส์อยู่นะครับสวยงาม
อ่า
แล้วก็เตียงนะฮะมีโซฟามองไปเห็นวิวทะเลแล้วแบบอธิบายไม่ถูกมันเป็นทะเลที่แบบโล่งตามากอะผมได้ยินเสียงนกกระแต้วแล้ว
เฮ้ย
ร้องกูกู
ผมชอบการเกริ่นนำของคุณ
อะไรนะ
ดูแบบเป็นธรรมชาติ
คุณว่ามันดีไหม
ดีครับ
สงบไหม
สงบครับ
นี่แหละครับคือสุดยอดของการเที่ยววันธรรมดา
สุดยอด
นี่
วันนี้ครับนอกจากคุณจะได้บรรยากาศเงียบสงบแบบนี้แล้วนะครับการไปเที่ยววันธรรมดายังมีอะไรมากกว่านั้นอีก
ครับผม
เพราะทางทททครับเขามีแคมเปญวันธรรมดา Challenge
วันธรรมดา Challenge
อืม โอ้เล่นใหญ่หน่อย
ยิ่งเที่ยวยิ่งได้ฮะฮะฮะ
ครับยิ่งเที่ยวยิ่งได้ครับโดยเฉพาะการไปเที่ยววันธรรมดานะครับซึ่งเขามีรางวัลทั้งหมดสามต่อด้วยกันนะครับต่อที่หนึ่งนะครับก็ผมก็คือการเที่ยววันธรรมดา
ครับผม ครับผม
Challenge
ฮะ
คุณจะมีสิทธิ์นะครับได้ไปที่พักหรู
ครับ
ในราคา hot deal นะครับแค่คุณไปลงทะเบียนนะครับวันธรรมดา
สุดยอด
Challenge เนี่ยเป็น หนึ่งพัน คนแรกก็จะได้ราคาพิเศษ
อันนี้ต่อแรก ครับผม
นะครับ hot deal นี่คือต่อหนึ่งนะครับและต่อที่สองอะไรฮะ
ฮะ ต่อที่สองครับ เที่ยววันธรรมดาสองคืนฮะ ลุ้นรับสิทธิ์โทรศัพท์
ครับ
Oppo นะฮะ ตั๋วเครื่องบินและทองคำฟรี
นี่ก็คือเป็นรางวัลให้กันไปเลย
เป็นรางวัล ใช่ครับ
อืม
บ้าบอที่สุดแต่ยังมีข้อสามอีกครับคุณโอ้โหอันนี้แบบว่าสุดยอดจริงถ้าหากคุณนะครับเป็นสามอันดับแรกหรือว่า
สุดยอด ครับ
top three
สุดยอด
ของคนที่เที่ยววันธรรมดาสะสมได้มากที่สุด
ฮะ
ที่อยู่ในแคมเปญนี้
ครับ
คุณจะมีสิทธิ์นะครับเขาเรียกว่าลุ้นรับนะครับเป็นตั๋วเครื่องบินนะครับสิบที่นั่ง
ครับ
อ่าแล้วก็ยังมีเหมือนว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นประกัน
ประกันชีวิตแล้วก็ของรางวัลอีก
ครับผม เป็น Pocket Money
ใช่สำหรับการท่องเที่ยว
ไปที่ ใช่ครับผม
เกี่ยวกับท่องเที่ยวนะมูลค่ารวมแล้วประมาณ ห้าแสนบาทสามรางวัล
ห้าแสน ครับผม
วิธีการครับง่ายมากครับคุณไปเที่ยววันธรรมดานะครับกับที่ไหนก็ได้ครับแล้วขอใบกำกับภาษีที่พักของคุณซึ่งต้องออกเป็น
ครับ เป็นนามของคนที่จะลุ้นรับรางวัล
ใช่เป็นชื่อของเรานะครับที่ที่ชื่อตรงกันเนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปลงทะเบียนที่
เป็นชื่อของเรา ใช่ ครับผ่านฮะ วันธรรมดา challenge dot com ฮะ
หรือว่า ไลน์ Official วันธรรมดา Challenge นะครับก็เข้าไปในนั้นได้เลยนะครับมันก็จะมีให้กรอกรายละเอียดอย่างที่บอกไปนะครับเที่ยววันธรรมดานอกจากจะคนน้อยคุ้มไม่ต้องแลกใครถูกแล้วยังลุ้นอีกสามรางวัลด้วย
ฮะ สุดยอด
นี่แหละครับคือสุดยอดของวันธรรมดา Challenge
นี่
ฟังแล้วขนลุก
อ๋อเพราะว่าคุณของรางวัลมันสุดยอดมาก
ทำไมอ่ะ
ปวดฉี่
เฮ้ย
ไม่ใช่
บ้าบอ
ของรางวัลสุดยอดสิ
และต้องมาเวนี้อ่ะต้องมาเวนี้
บ้าบอนะครับ ขอจบด้วยการกระโดดน้ำโชว์ครับ
นี่
เวลาบ่ายสามครึ่งนะครับ เราจะลงไปบีชข้างล่างกัน ว่าความสวยงามของที่ The Cliff เป็นยังไงนะครับ ชอบมากเลยเพราะว่าเดินไปอ่ะเจอคนไม่ค่อยเยอะเพราะมันเป็นวันธรรมดานี่แหละ ครับไปฮะลงข้างล่าง
เฮ้ยมีเป
อุ้ย beach เขาน่ารักเอาเอาวิวสารลื่นซะอย่างนั้น
เอ้ ย
โอ้สวยมากเลยอ่ะ นี่ฮะมีมินิบาร์ฮะ
มีบาร์
แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่นั่งชิลอีกแล้วแต่ร่มกว่า
เฮ้ยมีนี่
แล้วก็มีนี่ครับ เรือกระจกกันให้สัญญา
You're like the warm breeze rolling off the salty sea, breathing life into me one wave at a time. Alright, alright. I hear the waves crash and it's like your sweet laugh. All I wanna do is jump into the tide and dive. Ooh, you make the waters blue. And oh, below they cry.
นี่ฮะ ตอนนี้เรากำลังนั่งชิลเครื่องดื่มนะครับ ในบรรยากาศที่โคตรดี แต่ว่าวันนี้ครับเราไม่ได้มาเพียงแค่เท่านี้วันหยุดเนี้ยเราเอานี่ครับ Oppo Reno ห้า นะครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Oppo นะครับ ที่มีฟีเจอร์เยอะมาก มาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็ใช้มือถือร่วมกับกล้องปกติเลยเวลาทำคอนเทนต์นะ เพราะว่ามันสะดวกดีบางทีมันขี้เกียจไง มือถือมันง่ายดีมันหยิบออกมาปุ๊บถ่ายได้ปั๊บ เฮ้ย เรามีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูผมช่อบ
นี
คือฟังก์ชัน
คือ Duo View
อะไร
ครับ
อ่า
คือถ่ายเรากับ
ฝั่งตรงข้าม
กับฝั่งตรงข้ามพร้อมกัน
อ
ซึ่งผมเคยืถ่ายเบลไปแล้วนะครับ
ม
ก็เป็นคอนเซปต์แบบว่าเหมือนกับเราเออถ่ายคู่รักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราลองถ่ายแบบอย่างนี้มั่งดีกว่าไหมแบบเรากับสัตว์เลี้ยงนะครับ
อ๋อ ยังไงอ่ะ
ว่าไงโปจิ
ไม่ใช่
เฮ้ยเราพายคายักแล้วถ่ายไหม
ได้
อ่ะ
ดีเลยอันนี้ดี
ไป
ไปครับผม
ตอนนี้นะครับ คือที่ที่โรงแรมเนี่ยจะมีรถ ไปส่งที่ Walking Street นะครับสองรอบ
ครับ
คือห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งแต่ตอนกลับต้องกลับมาเองนะครับ ก็คือเดิน
ไม่ใช่
อะไรนะ
เดินก็ได้
เดินก็ได้แต่แท็กซี่เขาเท่าไหร่ห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทจ้ะห้า
ครับแต่แท็กซี่
อื
สิบบาท
ม
ห้าสิบบาทนี่คือไปได้ทุกที่นะในเกาะ เพราะมีราคาเดียว
อ๋อ ราคาเดียว
ใช่ใช่ใกล้ๆก็ห้าสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู
ครับ
Walking Street กันว่าวันธรรมดาเนี่ย Walking Street จะคึกคักหรือว่าจะ เดินง่ายๆสะดวกสบายกัน และนี่ครับ Walking Street ของเกาะหลีเป๊ะ
เป๊ะ
<laughs> นี่คือ การมาเที่ยวช่วงวันธรรมดาก็จะเห็นมาว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีผลกระทบต่อภาคธุรกิจนะครับ เยอะมาก เพราะนั้นพอช่วงสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอยากให้ทุกคน ออกมาเที่ยวเมืองไทยกันนะครับพอจะฟื้นฟูเพราะว่าน่าจะเห็นได้ว่าก็มีร้านที่ปิดไปเยอะมากไม่ได้เปิดนะครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
อยู่ไม่ได้เหมือนจะเหมือนจะเจ๊งไม่เจ๊งเลย
<laughs> แต่ยังหัวเราะได้
ครับผม
ได้ยินแล้วนะครับ มาเที่ยวกันเลย
ค่ะ
ตอนนี้น่าเที่ยวนะ ตอนนี้น่าเที่ยวนะโดยเฉพาะวันธรรมดานะเขา
ครับผม
คนน้อยอยู่แล้วนะครับ
นี่
แล้วก็เป็นการมาช่วย ผู้ประกอบการด้วยนะครับ แล้วก็ป้องกันตัวเองดีๆนะครับ ตอนนี้สถานการณ์อย่างที่เราเห็นเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ปกป้องตัวเองดีๆแล้วกันทำตามมาตรการให้ครบไม่หมดแล้ว
เคยหมดแล้วจริงๆครับ <chuckles>
เพราะว่า เพราะว่าร้านมันไม่เปิดครับวันนี้ เราก็เลยเดินเล่นแล้วกัน แต่เดี๋ยวมื้อเย็นครับเรากลับไปกินที่โรงแรม เพราะว่าโรงแรมเนี่ยเขามีเตรียมมื้อเย็นไว้ให้เราแล้ว เราก็จะอยู่ในบรรยากาศแบบสบายๆนะครับ วันนี้เรามาหลีเป๊ะ very good
ครับผมชิวๆ
ไป อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะครับ สวยมากจริงๆ ถ้าพูดพร้อมกันว่า วิวสวย โอ้ยตอนเช้าบรรยากาศดีมากคุณ แล้วมันแบบน้ำนิ่งอ่ะทุกคน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่วิวสัน
วิวสวย
ใช่
และอากาศเป็นยังไงบ้าง
อากาศดีครับ นี่ฮะ นี่คือการมาเที่ยวในวันธรรมดาเหมือนผมบอกไปครับวันธรรมดาครับไม่ใช่แค่น่าเที่ยว ต้องเที่ยวคุณก็รับผิดชอบอะไรตัวเองให้เสร็จแต่วางแผน
ต้องเที่ยว ครับ
ให้เดินมาเที่ยววันธรรมดาได้ครับ แล้วเกาะหลีเป๊ะเนี่ยสำหรับผมคือสวยมาก
สวยมาก น้ำใส ก็เห็นแก่งหิน
ใช่ ครับ
อยู่ใต้ทะเลสวยมาก
เดินทางเนี่ยอาจจะดู มีขั้นตอนนิดนึง
ครับ
ไม่ได้แบบว่าถึงตรงปุ๊บถึงปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ยากครับนะครับ ส่วนคนที่มาเที่ยวเนี่ยเราก็แนะนำมาช่วงวันธรรมดาจะดีที่สุด ก็อย่าลืมมาเที่ยวกัน แล้วสุดท้ายครับใครมาเที่ยววันธรรมดานะครับอย่าลืมวันธรรมดา challenge
ฮะ
นะครับ
ลุ้น ลุ้นสิทธิ์
ลุ้นสิทธิ์นะครับ อย่างสิทธิ์แรกเนี่ยก็คือได้ hot deal ของโรงแรม
ครับผม
นะครับ หนึ่งพัน สิทธิ์เท่านั้นนะครับ
ครับ
โรงแรมหรูในราคาถูก
ใช่ครับอันที่
อย่างที่สองอ่ะ
อันที่ สอง ก็คือเที่ยววันธรรมดา สอง วันนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำ ตั๋วเครื่องบิน
อืม
แล้วก็โทรศัพท์ Oppo
นั่นแหละครับ โอ้ง่ายๆสบาย และสุดท้ายครับ รางวัลสำหรับคนที่ติดอันดับนะครับ top three
ครับ Top Three
นะครับ ไปเที่ยววันธรรมดาเยอะที่สุดเนี่ยสะสมไปเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็โอ้รางวัลเป็นตั๋วเครื่องบินสิบที่นั่งประกันการเดินทาง
ครับ
แล้วก็มีเกี่ยวแพ็กเกจกับการท่องเที่ยวมูลค่ารวมมากกว่า
แล้วก็ ใช่
ห้าแสน บาท
ครับผม
นะฮะ ไปพักโรงแรมไหนนะครับ ขอใบกำกับภาษีชื่อคุณ
ครับ
นะครับ เสร็จปุ๊บก็ไปลงทะเบียนนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ วันธรรมดา challenge dot com
ครับ หรือไลน์
หรือ ไลน์ Official
แอด ครับผม วันธรรมดา Challenge ครับ มีแอดข้างหน้า
นั่นแหละครับคุณ แล้วก็มาเที่ยวกันอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โอ้ว้าว อะไรกัน